สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฝ้ายจะมารีวิวการใช้งาน ดี เจ ไอ ฉบับมือใหม่นะคะ หลังจากที่ได้กล้องมาแล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์ วันนี้เราก็จะมาบอกวิธีการใช้แบบมือใหม่ เผื่อใครที่เพิ่งจะซื้อกล้องมาหรือว่า pre-order กล้องมาแต่ยังไม่ได้ของและอยากจะรู้วิธีการใช้คร่าวๆนะคะ ซึ่งฝ้ายเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะ วิธีการเปิดกล้องนะคะก็คือนี่ เราแค่เปลี่ยนหน้าจอมาแบบนี้เขาจะเปิดกล้องมาให้เราเลยค่ะ เราสามารถถ่ายได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้งนะคะ ถ้าแนวตั้งก็หมุนกลับมาแบบนี้โอเค ถ้าแนวตั้งเขาจะให้ความละเอียดเราอยู่ที่ สาม เค นะคะ ถ้าเราอยากได้แนวนอนลง YouTube ทำ vlog ก็เป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ ถ้าเรามาดูกันว่าเขามีลูกเล่นอะไรบ้าง ถ้าเลื่อนลงมาแบบนี้ เขาก็จะมีลูกเล่นให้เราเนี่ยนะคะ นี่ก็คือเป็น Custom Mode แต่ฝ้ายจะใช้เป็น ออโต้ทั้งหมดเลยนะคะ นี่ก็เป็นโหมดต่างๆที่เขามีให้ เราก็สามารถเข้าไป setting กล้องตามที่เราต้องการได้เลย นี่คือความสว่าง ก็เลื่อนไปเลื่อนมาแบบนี้ได้นะคะ ฝ้ายก็ใช้สว่างสุดเลย นี่คือเป็นการโฟกัสเซลฟี่ ถ่ายภาพเคลื่อนไหวต่างๆนะคะ มี gimbal mode อันนี้ก็คือข้อดีของกล้องรุ่นนี้นะคะ ที่ทำไมทุกคนชอบมาก ส่วนด้านขวาถ้าเราสไลด์มาแบบนี้ เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือกนะคะ เราก็จะตั้ง auto ไปทุกอันเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือลูกเล่นที่อยู่ด้านขวา มีไมค์ต่างๆ แล้วก็ตั้ง auto ก็ถ้าเราสไลด์ด้านซ้ายแบบนี้
เกิบเพิ่งมาถึง
มันก็จะเป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้นะคะ แล้วก็สามารถมาดูที่อัลบั้มตรงนี้ได้นะคะ คลิกตรงนี้ มันก็จะเป็นอัลบั้มรูปต่างๆที่เราถ่ายมา ก็จะเห็นนะคะ แบบนี้ เราก็สามารถเลือกความละเอียดของกล้องได้นะคะ ถ้าเราเลื่อนขึ้นตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นความละเอียดภาพที่เราต้องการ ที่ฝ้ายตั้งไว้ก็จะเป็น โฟร์ เค หกสิบ นะคะ ถ้าความละเอียดต่ำหน่อยก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีใช้คร่าวๆสำหรับมือใหม่นะคะ ใช้มาแล้ว หนึ่งอาทิตย์ ชอบมากนะคะโดยส่วนตัว แล้วก็พกไปไหนมาไหนสะดวกนะคะ เวลาเรา จะไปทำบล็อกตามคาเฟ่หรือว่าร้านอะไรต่างๆ เราก็สามารถ เอาไปวางบนโต๊ะทานข้าวได้เลยแบบมันไม่เก้อไม่เขินนะคะ แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์เวลาเรายกขึ้นมาอย่างเงี้ย บางคนก็จะ คือมันจะมีความเขินว่า โอ๊ย จะถ่ายแล้วหรออะไรประมาณเนี้ย ส่วนกล้องตัวนี้ก็คือพกสะดวกสบาย เปิด ปิด ง่ายมาก